สารวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับ stevemccommander นะครับโอเคสำหรับ <coughs> วันนี้นะเราจะมารีวิวเอ่อ mod four Space กันนะครับ ซึ่งเอ่อตอนนี้เราก็ได้เขาไม่ใช่ดิเขาได้เพิ่มเอ่ออืมปรับนิดนึงนี่ดิเออได้เพิ่มไอ้วิลเลจบนความจริงเพิ่มบนเวนัสนะครับ ดาวศุกร์อ่ะอืมความจริงเขาเพิ่มตั้งนานแล้วแหละแต่แบบว่ายังไงอ่ะมันแบบว่ามันบั๊กไง แบบทำให้เกม crash เลยอย่างเงี้ยเกม crash อย่างเงี้ยเออนะ ก็กะจะทำหมู่บ้านบนดาวของเรามั่งก็ อืม ไม่รู้ อันนี้ mod ไม่ได้ปล่อยเป็นทางการนะครับ คือยังเป็น develop ดิโอ้โห อะไรวะเนี่ย ประตูสู่มิติ ใช่เหรอ Venus Stone นี่มันสีมันแบบ เออ เหมือน เหมือนดินแดนแกรนด์แคนยอนนี้ก็ไม่รู้อะ <laughs> อ่ะแล้ววิลเลเจอร์หายไปไหนหมดอะโอ้ยแหลกเลย อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นดีกว่านะครับ อืมช็อตก็พอแล้ว <laughs> ทอสนี่ความรู้สึกว่ามันยังบั๊กอยู่เนี่ย เดี๋ยวคือรอการ Galacticraft หนึ่งจุดเจ็ด นะ คือทำท่าว่าจะมาละ เดี๋ยวผมจะได้อัปเดต source code เป็น หนึ่งจุดเจ็ด สักที รอมาเป็นชาติแล้วครับ มีบั๊กก็ช่างเถอะ ไม่รู้ว่าบั๊ก จี ยู ไอ อันนั้นอะ <coughs> ไม่ใช่ดิ Channel Register Exception อืม นี่บนดาวศุกร์นะครับ ก็นี่ นี่อยากรู้เขาแบบทำยังไงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย แบบ create structure เป็นเงี้ย โอ้โห กระตุกครับ อืม นี่ไทนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูท้องฟ้ายามค่ำคืนนะ ของดาวศุกร์ สวยๆ ใช้ได้ เหมือนบนโลกอะอะ ไอ้ข้างล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็มีก็ไอเนี่ย เป็นไข่ อืม เห็นเขาบอกว่า เห็นเขาบอกมันยังไงอะ มันมีอะไรนะ มีสปอนเนอร์อยู่อะ ไม่มีเหรอ โอ้โห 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 เดี๋ยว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  เอ่อ อันนี้เรา X เนี่ย คือไอ้ mod Full Space นะ ตอนนี้เขาเพิ่มแบบ เออ ไอเทมอะไรมาเพียบเลย อันนี้เห็นล่าสุดเลย เมื่อวานนี้ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวท็อตมอสเราอยู่ไหนเนี่ย หาย อ๋ออยู่นี่ อ่ะ อันนี้ เออเป็น tier สาม rocket นะครับ ของเราก็มี tier สามแต่ก็คือมันแล้วแต่ไง แต่ texture ก็สวยดีเนาะ เออ แปลกๆ ไอ้ตรงที่ตรงกลางนี่ก็เป็นสีเขียวเนาะ แล้วใช้ tier สองเปิดด้วย อื้อหือ โอ้โห ดูนั่น dungeon ด้านล่างดิ วิน่ากลัว โอ้โห อุ้ยอย่างนี้หลอน อุ้ยขนลุก <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เดินไป กลัวกลัว โอ้โห มันเหมือนกับเขาเจาะอุโมงค์มาด้านล่างอะไรเงี้ย โอ้ยปิดงี้เถอะ ว้าว อันนี้แร่อะไรเนี่ย แร่ถ่าน โค เออ แต่ก็เจ๋งดีเนาะอย่างนี้ แต่ยังไม่เจอไอ้อะไรนะ dungeon อะไรของเขาเลย อืม บืน โอ้โห ผ่านมาได้ยังเฉียดฉิว อ่ะ ก็อันนี้วิลเลจนะ เป็นวิลเลจแบบว่า คือเหมือนบนดวงจันทร์อะ เอาง่ายๆ คือเขาก็มาจากบนดวงจันทร์นั่นแหละ แล้วเขาก็มาทำอะไรแบบเป็นดาวของเขาเองเงี้ย อืม แต่ความรู้สึกว่าไอ้ไอ้ที่ว่าอันนี้ไม่เคยเห็นใน Galacticraft นะ แบบว่ายังไงอะ ไม่เคยแบบ generate อะไรเงี้ย แต่แสดงว่าอันไอ้ไอ้ที่อันนั้นอะเขาทำเองแน่นอนชัวร์ นี่กะจะทำเองเหมือนกันแต่อยากรู้ว่าเขาทำอันแบบ convert block เป็น Java ได้ไงอย่างเงี้ย ว้าว แล้ว villager หายไปไหนหมดอะ ฮัลโหล เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย หายเฉยเลย มันไปไหนหมดเนี่ย เอ้า อืม ดาวล้างซะงั้น <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวเราขอไป เดี๋ยวก็มารีวิว เออ ดาวใหม่กันนิดนึง โอ้ย อันนี้ ลุงพีชิคเก้น เดี๋ยวก่อน คือไก่ไก่แจ้ เดี๋ยวก่อน คือม็อบอะไรได้หมดแล้ว แต่เหลือแต่พวก พ็อกซี่อย่างเงี้ย <coughs> ติดปัญหาตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ กับอะไร package handler อีก โอ้ ไอเทมเพิ่มมาใหม่ ไอไอบล็อกนี้รู้เลยบอกให้เอามาจากไหน แล้วลองมาเปรียบเทียบกับ mod ของเราดูนะครับ เออ texture คุณคุณไหมครับ จะได้ <laughs> รู้เลยเอามาจากที่เดียวกันแน่นอนชัวร์ อันนี้เอามาจาก Galacticraft หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด แน่นอน เออ ไม่มีเวลามานั่งทำเองหรอกนะ ยกเว้นบางอัน บางอันก็ผมก็ทำเองนั่นแหละ อืม อ่า มีเดี๋ยวเราจะไปสำรวจวงดวงดวงจันทร์ ไอ โอ อะไรพวกนี้กันนะครับ ไอ โอ ยูโรปา อะไรอย่างเงี้ย ดวงจันทร์ของดาว มีไททันด้วย เออ ไม่ใช่ไททันในนั้นนะเว้ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวไททันจำได้มันเป็นสีส้มไม่ใช่เหรอ หรือว่านี่วะ อ๋อ ไม่รู้ พลูโตอะไรเงี้ย เอ้ย เลกันเนี่ย อยากให้เขาแบบยังไงอย่างเงี้ย เอ่อ โอเค เราใช้ทีหกไปกันดีกว่านะครับ อุ้ย เอาหาย คือเพิ่มอะไรมาไม่รู้ นี่ อีลิส สเปซโปเตโต้ โอ้โห นี่รู้เลยว่าอะไร โรเลต เท็กเจอร์ เนี่ยเป็น โห สีม่วง สยิว อ่ะ ไปกันดีกว่านะครับ อันนี้นี่ เอ้ย เริ่มมืดละ นี่เดี๋ยวให้ดูดูอะไรนิดนึง อ่า มันจะเป็นท้องฟ้านะแบบ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว time set หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอาหาย เฮ้ย เอา ดับไปแล้วเหรอ เดี๋ยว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  หนึ่งสองห้า เออ เนี่ยดวงอาทิตย์คือเขาได้ปรับ เออ อย่างนี้ไหม มันจะเป็นแบบว่าเป็นยังไงนะ แบบแสงออร่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันยิ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ อืม ความจริงมันสปอนฟ้าผ่านะ แต่มันไม่มีอ่ะ ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ คือบนดาวเนี่ยอะไรนะ ปกติมันก็มีพายุของมันอยู่แล้วไง ถ้า ถ้าไปใครไปอ่านพวกวิกิอะไรของดาวนี้นะ แบบ มันจะมีพายุเกิดอยู่อ่ะ อืม โอเค time set หมื่นสี่นับ บนท้องฟ้า จะออกไปแตะขอบฟ้า <laughs> บ้า เสียงเพี้ยนละ โลกอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโลกก็ออกมาแป๊บหนึ่ง หาก่อน นู่น อยู่นู่น เดี๋ยวซูมให้ดู คือโคตรเล็กอ่ะ สุดยอดอ่ะ <laughs> เหมือนกับว่า เอ้ย กูแอบมองโลกอยู่นะ อย่างเงี้ย <laughs> โอเค พอ เราไปดาวอื่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดวงจันทร์ของดาว เอ่อ พฤหัสกันนะครับ ผมก็ใส่ Sky Provider ก็ เออ สวยดีเนาะ อืม ของเรา ก็จะทำ เออ มีคนบอกว่าให้ทำดาวแบรี่อย่าพึ่งครับ ตอนนี้ม็อบอะไรยังไม่พร้อม ไปดีวะ ม็อบเบอร์เกอร์ อย่าพึ่ง ไอ้นกกล้วย โมเดลพอได้นะ เอ้า ไม่ไปอ่ะ รอรอ อืม ม็อบเบอร์เกอร์ ได้ โอเค เดี๋ยว คือต้องศึกษาโมเดลอะไรพวกนี้นิดนึงนะพวกเรื่อง เรื่อง เออ อะไร เรื่อง offset rotation อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราพูดไปก็งงอยู่ดีอ่ะ ไป ออกจากดาวนี้ก็เถอะ source code นะ สามารถดาวน์โหลดได้ทาง description นะ ถ้าใครแบบเป็นพวกที่ชอบสร้าง mod อะไรอย่างเงี้ย ก็ คือมันยังไม่มีแบบตัวแบบปล่อยแบบตัวเต็มให้ดาวน์โหลดแบบไปเล่นแบบอย่างนี้นะครับ อืม อ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ จี ยู ไอ ของมันเรียบร้อยแล้วนะ มีเวสต้านะ เป็นความรู้สึก คือเหมือนเคยได้ยินชื่อนะว่าเนี่ย เอสเตอร์โอดก็คือเป็นอะไรนะ เป็นอุกกาบาต เอ้ย ไม่ใช่ดิ ดาวเคราะห์น้อย อย่างเงี้ย อ่ะ มีดวงจันทร์ไททัน เอ่อ อะไรนะ คาลิสโต ไม่ ไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้แล้วไอเนี่ย แกน เกนิเมเด เกนิเมดมั้ง ไม่รู้อ่านจำไม่ได้แล้วเนี่ย พวกดาวยูโรปาขอไม่ไปนะครับ เออ แหลกชิบหาย เซนนาอันนี้ไม่ต้องไปแล้วล่ะ อืม เบต้า เราไป ไอ โอ ก่อนนะ ไอ โอ นี่ก็คือเป็นดวงจันทร์ นี่มาให้ดู map planet ดีกว่า อืม อยู่ไหนวะ อ่า เวสต้าตรงนี้นะครับ โอเค เวสต้าก็คือเป็นดาวเคราะห์น้อยไปไกล ไปเข้าไปใกล้ๆอีกดิไม่เห็น เออ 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 เข้าไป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  เวสต้าอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยไม่เห็นอ่ะ อ่า นี่ แล้วไปอีกนิดนึงก็จะเจอ อ่ะ จะเป็น เนี่ยเนี่ยเป็น ใครเห็นเป็นแบบ <coughs> เป็นดาวมั่ง เป็นดาวจิ๋วรอบๆอะไรอย่างเงี้ย ไอโอนะครับ นี่ ไอโอ อะไร คือดวงจันทร์อะไรอยู่ตรงนี้หมดอ่ะ ไอโอ Moon of Jupiter อย่างเงี้ย เอ๊ะ Jupiter อันนี้ยูโรปานะ ขอไม่ไปนะ มันแหลกนะครับ มันแหลกก็ render block อ่ะ เกน เกนิเมเด <coughs> อ่านถูกก็ไปแคลิสโต จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ย จำได้มีอีกดาวนึงนะ แถวนี้แหละ อันนี้ไงไททันนับ แซเทิร์น นี่อยู่นี่ โอเค แซเทิร์นจำได้มันมีอะไรนะ ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอวงแหวน หาย เออ ไป ไอ โอ แล้วกัน โอเคนับ เราก็มาถึงบนดาว เออ ไอ โอ เรียบร้อยแล้วนับ ซึ่งพื้นผิวมันก็จะมีแต่หินบะซอลนับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด เอฟ สาม เอ แป๊บนึง โอเค reload ช้างใหม่นะ เมื่อกี้มัน lag นับ อืม คือทำไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาตั้งให้มันผิวดาวมันเป็นอะไรนะ เป็น slab อย่างเงี้ย อืม งง ไม่รู้นะครับ หินบาซอลความ texture มันเหมือนไม้อย่างเงี้ยไม่รู้ เดี๋ยวขอแบบไม่เปลี่ยนแบบปรับปรับฟ้าแล้วมันไม่ไหว นะ ท้องฟ้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือเขาเอาเท่าที่รู้มานะ มันเป็นแบบว่ามีมีแต่ภูเขาไฟแล้วพื้นผิวอุณหภูมิมันก็จะร้อนแล้วก็แห้งมากนะครับ อืม อ่ะ เราลองปรับ time set เป็น หกพัน อืม มันมีบั๊กอย่างหนึ่งนะ time set เป็นศูนย์ อืม อะไรเนี่ย render เน่าแล้วเพ่ ต้องรอ Galacticraft มามาอีกเดียว <laughs> Galacticraft มามาอีกเดียว นั่นเป็นดวงอาทิตย์นะครับ ก็ไกลพอสมควร แล้วดูนะ time set เท่าไหร่นะ สี่พัน ไม่ใช่ อืม สี่พัน ไอ เอออยู่ไหนวะ อ่ะ ดาวพฤหัสอยู่ตรงนู้นนับ เดี๋ยวต้องบินไปสูงนิดนึง อยู่นู่น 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 อ่ะ ดาวพฤหัสอยู่นี่ ถ้าถ้าเราปรับเป็นห้าพัน คือโดยปกติแล้วมันจะค่อยๆมาใช่ไหมใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วถ้าเราปรับเป็น ห้าห้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ มันก็จะค่อยๆมาใช่ไหมครับ และอันนี้มันก็จะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวดูนะ ห้าเจ็ดห้าห้าศูนย์ อ่ะนะ และดูตรงกลางให้ดีนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมัน <laughs> เขาเรียกว่าแบบ ในโลกความเป็นจริงถ้ามีอย่างนี้ก็ สตัน เฮ้ยเห็นโลกด้วย อ่ะซูมให้ดูอีกรอบนึงคือเล็กโคตรอ่ะอะ แล้วดูมันมายังไงเนี่ยฮะ ต้องไปต้องไปเตือนแมทพาร์คแล้วนะว่าคุณทำ render ผิดนะครับเป็นผมก็ทำอย่างนี้ผิดเหมือนกันแล้วแหละเออ เออ บนผิวดาวนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ะโอ้โหโอ้โหดูข้างล่างไม่โคตรลายอ่ะตาลาย ว้าว หินลาย texture มันเยอะเกิน ไม่เหมือนหินบะซอลอ่ะมันเหมือนเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะอ่ะไอโออันเนี้ยมันเหมือนหินภูเขาไฟดีเนาะ เหม็นเลยวะ อืมโอเคไปดาวต่อไปกันนะครับอ่ะ เหมือนเดิม แต่ไปสำรวจอะไรนิดนึงเพราะมอสเขาอัปเดตเยอะเลยนะ โอเคนะครับเราก็มาถึงดาวดาวห่างเอ้ยดาวเคราะห์น้อยเวสตาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยมาไงวะ เฮ้ย เฮ้ยหลอน หลอนเลย หลอนเลย เงือบเลย เอ่อโอเคเอา tier หกมาใหม่อะ ดาวหางเวสตานะครับก็พื้นที่ค่อนข้างที่โคตรใหญ่เลย <laughs> โอ้โหใหญ่กว่าดาวอื่นนี่เนี่ยอือหือตายละ เออแต่ Galacticraft มันก็คงทำมันน่าจะเหมือน mod Star Miner เนาะก็คือถ้าจับมือร่วมกันนี่แบบว่ายังไง เยี่ยมเลย Sky Provider ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับอืมอันนี้ก็หินเฮ้ย stun เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนที่นี่กลายเป็น อ๋อเสียงดินพอได้นะ หินหินได้อยู่แล้ว บอกให้ที่นี่ค่อนข้างมืดพอสมควรนะครับแบบ นี่ปรับเช้าแล้วนะ Time set หกพัน ดวงอาทิตย์อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันวงโคจรมันอยู่ใกล้นี้ไม่ใช่เหรอ ดูในคลิปมันอาจจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าแบบยังไงเหมือนเขาปรับ lighting ในใน world นี้มันเป็นแบบ ต่ำอ่ะอะ คือเป็นแบบมืดตึ๊บอะไรเงี้ยเวสตาเดี๋ยวคือเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มก่อน เหมือนเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็นอ่ะอืม โอเคดาวต่อไปปิ้ว แกนี่ไม่ได้วู้ โอเคอันนี้ความรู้สึกมันน่าจะปกติมั้ง สักประมาณสามพันก็พอละ โอเคปกติจริงด้วย เฮ้ย เอ้า กูปวดหัวเลยตายละเออ อันนี้ก็เป็นผิวดาวมาแล้วโอ้ยสีแบบหืม อันนี้ไงสับสโตน อุ้ยหินน่ากลัวแฮะ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว เฮ้ยไม่ใช่เออไม่ใช่เลอนะเมื่อกี้ <laughs> ตายละ เหมือนในคลิปนั่นเลยยูแคสภาคสิบเอ็ดเอ้ยสิบเอ็ดหรือสิบวะเฮ้ยไม่รู้นับ เฮ้ยโคตรหา ผิวดาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปศึกษาอีกเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรสีแดง ไม่ก็ตาฝาดไปเองอะโอเค Dimension ที พี เลยดีกว่านับ เร็วกว่าเยอะ เลย อ่ะ เกนเกนเมดไอยูโรปาเขาไม่ไปนับ อืม แคลิสโตไททัน ไปนี่ก่อนดีกว่า คูล็อกกี้มูนโอเค แคลิสโตโอ้ นี่ต้องมาสำรวจหินบนดาวแล้วเนี่ย เฮ้ย texture ก็สวยดีนะใช้ได้ใช้ได้ ก็ทำได้สวยดีนะอืม ว้าว โอ้ย ก็คือก็เอาใจช่วยเขาแล้วกัน เขาก็เคยมาเม้นในช่องผมนะ เออ เม้นเคยเม้นอยู่ว่าแบบทำไงให้ mod เขาไม่ error อย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ปล่อยเวอร์ชันแบบ beta อะไรของเขาไปเนาะ อืม เขาก็งงไว้เอ๊ะทำไมเล่นแล้วไม่ error อย่างเงี้ย อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้มัน error อะไรก็เขาเขาไม่บอกไง อืม เดี๋ยวว่างๆจะไปคุยกับเขานิดนึงไปช่วยเรื่องบล็อก meta ดีกว่า <laughs> คนไทยช่วยคนอังกฤษเว้ย <laughs> เออเออ ทำไมมันเขียวปี๊ดอย่างเงี้ย โอ้โห ดาวขึ้นอืดสายละ เฮ้ย นี่นี่นี่มันนี่มันดาวอะไรเนี่ย ไออะไรนะ ไททันใช่ไหมทำไมไททันเป็นสีเขียวอะ เฮ้ย กูเงิบ โอ้โหไม่เห็นโลกอยู่เนาะ เฮ้ย ถ้ามันมาไกลขนาดนี้ผมคิดว่าไม่เห็นโลกแล้วล่ะ เออ คนทำ mod มั่ว มั้ง ไม่รู้ว่าต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์ชั้นระดับแนวหน้าโลกนับถุย ไปถาม Google ก็ได้โถ เฮ้ยทำไมเป็นสีเขียวเงี้ย โอ้ เขียวไทยไปเลย โอ้โห What the โอ้ ว้าว นี่มันแซเทิร์นนี่หว่า ดาวเสาร์ไอ้นู่นก็โลก โอ้โห โคตรเล็กอ่ะ เออ อืม วงแหวนมันหายไปไหนอ่ะ อ๋อ วงแหวนมันกว้างไง อืมจะลืมไป แล้วมันจะเอ้ย ไม่เกี่ยวกัน time set เออ ประมาณ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะ โอเค เราจะมาดูตอนกลางคืนนะครับ โอ้สวยงาม มันสีเขียวเงี้ยมันน่ากลัวฮะ <laughs> สักวันหนึ่งคือโลกอาจจะเราอาจจะไม่ได้มีแบบเราคนเดียวก็ได้ อืม อยากเจอมนุษย์ต่างดาวตายหายเลยตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว texture พระอาทิตย์ bug อีกละ อืม อ๋อ มันยิ่งไกลมันก็ยิ่งหนีนี่เอง โอเค จบพีเพียงเท่านี้นะสำหรับเออ พรีวิว เออดวงจันทร์ของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสนะครับ อ่ะ เอ้ย ยังไม่ได้ขุดไปด้านใต้เลยมีมีอะไรเนี่ย Rocky Soul Water เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมมันติดอยู่ข้างบล็อกวะ Titan Stone World เฮ้ย texture สวยแฮะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ดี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 เอ้ย พื้นผิวมันเป็นอะไรเนี่ยไททันจะคือจำได้ว่ามันจะเป็นการ์ดไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นับอ่ะ เหมือนกับว่าเคยมีภารกิจไปสำรวจดาวนี้แล้วอ่ะโอเคพระอาทิตย์ยังบั๊กอยู่นับจบเพียงเท่านี้นับขอบคุณที่ติดตามชมนับงึม ถ้าเป็นไปได้ recompile ไฟล์แล้วก็ให้ไปโหลดเล่นแล้วเนี่ย แต่นี่ไม่ได้นะคือคือทางคนทำแมวเราต้องให้เครดิตคนทำ mod มั่งขอนี่ไม่ได้อะ ถือว่าถ้าเราแบบปล่อย mod ออกไปนี่ละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะ คือเขาทำเองอ่ะแล้วเราเอามาแบบอยู่ดีๆก็ปล่อยเฉยอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้แต่แค่เล่นรีวิวอะไรอย่างนี้ได้นะครับโอเค นะ ว้าว เฮ้ยทำเซตหกพัน เหนื่อยวะ สำหรับวันนี้สวัสดีเฮ้ย โห อะไรวะเนี่ย อือหือ